ระบบการแลกเปลี่ยนที่แท้จริง ได้ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่โบราณกาล มนุษย์นำของที่มีมูลค่ามาแลกเปลี่ยนกันโดยตรง เรารู้จักมันในนาม barter barter อยู่คู่สังคมมาตลอด แต่ในความยิ่งใหญ่ของเศรษฐกิจ เมื่อสินค้ามีความหลากหลาย มีผู้คนมากหน้าหลายตา ความสอดคล้องของความต้องการกลับหายไป สิ่งที่คุณอยากได้มักครอบครองโดยคนที่ไม่ได้อยากได้ของจากคุณ ปัญหาแรก ขาดความสอดคล้องในเชิงขนาดและปริมาณ สิ่งที่คุณต้องการไม่เท่ากับสิ่งที่คุณมีอยู่ เช่นการสะสมรองเท้าจำนวนมาก เพื่อแลกกับบ้านสักหลัง เจ้าของบ้านนั้นก็ไม่ได้ต้องการรองเท้านับหมื่นคู่ ปัญหาที่ 2 ขาดความสอดคล้องทางช่วงเวลา สิ่งที่คุณมีอาจเสื่อมสลายหรือเน่าเปื่อยได้ แต่สิ่งที่คุณต้องการนั้น ทนทานและมีมูลค่าสูงกว่า คุณจะสะสมแอปเปิลเพื่อแลกบ้านได้อย่างไร ถ้ามันเน่าเสียไปก่อนจะถึงวันนั้น และปัญหาที่ 3 ขาดความสอดคล้องทางสถานที่ บ้านไม่อาจเคลื่อนย้ายได้ ถ้าคุณอยากจะขายมันเพื่อซื้อบ้านใหม่ แต่บ้านไม่ได้ย้ายตามคุณไปได้ นี่คือพันธนาการของ barter ที่แท้จริง มนุษย์จึงสร้างหนทางใหม่ โดยการแลกเปลี่ยนทางอ้อม หาคนกลางที่รับสิ่งที่คุณมี และมอบสิ่งที่คู่ค้าคุณต้องการ นั่นคือสื่อกลางการแลกเปลี่ยน แต่เมื่อเศรษฐกิจเติบโต การหาคนกลางกลายเป็นเรื่องยากเกินไป จึงถือกำเนิดสิ่งใหม่ สื่อกลางแห่งการแลกเปลี่ยนที่ได้รับการยอมรับ และสิ่งนั้นก็คือ เงิน เงินไม่ใช่เพื่อการบริโภค ไม่ใช่เพื่อการผลิต แต่คือสิ่งที่ทุกคนเชื่อ ทุกคนยอมรับ มนุษย์ไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่ที่เงินจะจำเป็น จึงกลายเป็นสามัญสำนึกว่าเราต้องเก็บออมเงิน เพื่อความมั่งคั่งและความอยู่รอด ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ หลายสิ่งถูกใช้เป็นเงิน เช่นทองคำ แร่เงิน ทองแดง เปลือกหอย หิน เกลือ โคกระบือ ธนบัตรรัฐบาล เพชรพลอย แม้กระทั่งในบางสถานที่ บุหรี่ก็เคยถูกใช้แทนค่าแห่งเงินตรา การแลกเปลี่ยนไม่ได้หมายถึงการแลกสิ่งของกันเท่านั้น แต่ยังมีสิ่งที่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนเชิงกาลเวลา มันคือการรักษามูลค่าให้ดำรงอยู่ถึงอนาคต ในอดีตการเก็บรักษามูลค่ามีปัจจัยสำคัญที่ไม่อาจละเลย นั่นคือระดับอุปทาน เงินที่สร้างยากถูกเรียกว่า hard money ส่วนเงินที่สร้างง่ายคือ easy money ความมั่นคงของเงินวัดได้จาก2สิ่ง อย่างแรก ปริมาณสต็อกสินค้าทั้งหมดที่เคยถูกสร้าง หักด้วยสิ่งที่ถูกทำลายหรือบริโภคไปแล้ว อย่างที่ 2 ปริมาณ flow คือสิ่งที่จะถูกผลิตในอนาคต และอัตราส่วน stock to flow คือดัชนีแห่งความมั่นคงของสกุลเงินนั้น ถ้าอัตราส่วน stock to flow ต่ำ คือสัญญาณแห่งความล้มเหลว สินค้าที่ผลิตได้อย่างรวดเร็ว ไม่อาจรักษามูลค่าได้ แต่ถ้า stock to flow สูง มูลค่ายังคงอยู่เหนือกาลเวลา ยิ่งเก็บรักษายิ่งเพิ่มพลังอุปสงค์ ราคาพุ่งสูง ผู้คนแห่ผลิตเพิ่ม แต่ไม่อาจกดราคาลงได้ง่าย เพราะอัตราผลิตใหม่มีแค่เล็กน้อย เมื่อเทียบกับอุปทานมหาศาล หากผู้คนเก็บมูลค่าไว้ในเงินสร้างง่าย หรือเงินที่มี Stock to Flow ต่ำ ย่อมตกเป็นเหยื่อแห่งการผลิตที่ไร้ขอบเขต ผู้ผลิตสามารถสร้างเงินใหม่เพื่อกดราคา และทำลายมูลค่าที่คุณถือครองได้ในพริบตา เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้า เปลือกหอยหาได้ง่าย ผู้คนละทิ้งมัน หันสู่โลหะและเงินกระดาษแทน แต่เมื่อรัฐบาลเพิ่มอุปทานเกินควบคุม ผู้คนก็หันไปถือสกุลเงินต่างชาติ ทองคำ หรือแม้แต่สินทรัพย์อื่น ๆ ผู้ที่เลือก hard money จะได้รับชัยชนะเสมอ แต่ความมั่นคงไม่ใช่ค่าคงที่ตลอดกาล เพราะสิ่งที่จะเป็นเงินถูกจำกัดโดยขอบเขตแห่งเทคโนโลยี นักเศรษฐศาสตร์สำนักออสเตรียน ไม่เชื่อว่าเงินมั่นคงคือสิ่งนิยามตายตัว แต่เชื่อว่าตลาดจะเป็นผู้เลือก เงินที่แท้จริงต้องผ่านกระบวนการกลั่นกรองจากตลาดเสรี ไม่ใช่ถูกยัดเยียดโดยรัฐบาล เมื่อการยอมรับสูงขึ้น สภาพคล่องก็พุ่งทะยาน ยิ่งเครือข่ายใหญ่ขึ้น ประโยชน์ก็ยิ่งทวีคูณ เงิน มนุษย์ไม่ได้ต้องการมันด้วยตัวมันเอง แต่ต้องการศักยภาพแห่งการแลกเปลี่ยน เมื่อได้รับการยอมรับในวงกว้าง มันกลายเป็นหน่วยวัดมูลค่าของทุกสิ่ง เป็นมาตรฐานราคาที่สะท้อนความเป็นจริงของเศรษฐกิจ หากสื่อกลางเป็นเงินที่สร้างง่าย ราคาย่อมถูกบิดเบือน ไม่สะท้อนความจริงของอุปสงค์และอุปทาน แต่เมื่อเป็นเงินสร้างยาก ผู้ผลิตสามารถพัฒนาเศรษฐกิจ สร้างสินค้าคุณภาพสูงขึ้น และทรงพลังยิ่งกว่าเดิม อย่างเศรษฐกิจยุคแรก การจับปลาที่ชายหาดใช้กระบวนการผลิตที่ง่าย แต่เมื่อเติบโต เรือประมงถูกสร้างขึ้น กระบวนการสร้างอาจใช้เวลาหลายปี แต่มันสามารถบุกสู่ท้องทะเลกว้างใหญ่ จับปลาน้ำลึก เผชิญพายุ และเพิ่มศักยภาพในการผลิตอย่างมาก เงินคือหน่วยวัดมูลค่า คือดาบแห่งการคำนวณกำไรขาดทุนทางเศรษฐกิจ และในทุกยุคทุกสมัย เงินที่มี Stock to Flow สูง ย่อมถูกเลือกโดยตลาด ครองตำแหน่งสื่อกลางแห่งการแลกเปลี่ยน แต่เมื่อใดที่มันสูญเสียคุณสมบัติ มันจะถูกโค่นล้ม และยุติบทบาทไปในที่สุด